กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 กันยายน 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 7 2 4 5 9 6 3 ตัวบนออก 5 9 6 2 ตัวบนคือ 9 6 ส่วนเลขล่าง 2 ตัวออก 4 5 แต่ถ้ากลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 7 2 นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เลขเด่น 8 และรอง 9 นะคะ สำหรับเลขเด่น 8 งวดนี้ หลุดนะคะ ทั้งกลุ่มเลข 4 ตัวและ 6 ตัวเลข 8 ไม่มาเลยค่ะสำหรับหวยลาวงวดนี้นะคะ สำหรับเลขรอง 9 ก็จะเข้าในส่วนของ 2 ตัวบน 96 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่เป็นสายลูดสายวิ่งสำหรับเลขรอง 9 กันด้วยนะคะ ส่วนตัวเจาะงวดนี้ไม่เข้านะคะ ไม่มาเลยในส่วนของเลขเจาะที่แอดให้ไปงวดที่แล้ว กลุ่มเลข 3 ตัวก็คงยังหลุดอยู่นะคะ สำหรับตัวเลขที่แอดให้ไปเป็นแค่เพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มาลุ้นกันใหม่สำหรับงวดต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์ให้แก่ FC ได้รับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 กันยายน 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 7 รอง 6 ตัวเจาะ 1 2 5 6 6 8 7 2 7 6 8 5 8 7 9 0 9 2 และ 9 7 ชุด 3 ตัว 4 7 6 2 6 8 6 1 2 และ 4 2 9 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ